สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนคือเก่าค่ะพ้อกับติ๋มซีมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยค่ะแคบหมูบ่มีเลยค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะกินลาบเป็ดแล้วเอาขาเอาตูดมันไว้ถ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเนาะพี่น้องมาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะพี่น้องค่ะ ติ๋มสีคนบ่ได้ติ๋มสีก็เลยทำการคนก่อนค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับพี่น้องในการส้มเนาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวน่องเป็ดเด้อพี่น้องคุณน่ะดากเป็ดพี่น้องค่ะ ดากเป็ดกุนจุน มาพี่น้อง ว่าคนแล้วก็บ่แม่นดอกค่ะใส่น้ำปลาแล้วลืมคน บ่มีผักหยังค่ะพี่น้องใส่แต่ถั่วงอกอย่างเดียว ฮ้อน มีถ้วยน้ำซุปจ่อไว้พร้อมเด้อพี่น้อง เส้นก็สิเป็นเส้นเล็กไซเด้อค่ะพี่น้องเส้นเวียดนามค่ะ จัดการดาบมันก่อนค่ะ เปื่อยอย่างกระดอกค่ะ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนทั้งเผ็ดอยู่เด้พี่น้องเห็นว่าจั่งซี้ก็ได้นะ เผ็ดในติ๋มซีล่ะค่ะติ๋มซีกินเผ็ดบ่ได้เนาะ เป็ดเปื่อยเปื่อยพี่น้อง ติ๋มซีตุ๋นแบบไฟเลี่ยเตาอ่ะพี่น้องแล้วติ๋มซีลืมมานั่งเฮ็ดการบ้านอยู่เป็นชั่วโมงลืมไปเบิ่งเอ้าแต่ว่าบ่บกค่ะเพราะว่าเปิดไฟอ่อนแรง แครอทก็ซื้อไว้จนฮากออกพี่น้องเอ้ย น้ำมันห่อกระดูกพี่น้อง แซ่บ อันนี้ปีกมันพี่น้อง เผ็ดปะเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน จวดจวด แห้งเข้าไปพี่น้อง คอลลาเจน โอ้ แซ่บจวด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่แถวบางขุนเทียน อยู่ตรงข้ามกสิกรบางขุนเทียนน่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแฮง บ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ไสแซ่บเท่าร้านนั้นเลยค่ะ มื้อหนึ่งขายได้จักเท่าใดโต ต้องไปท่าคิวอะพี่น้องโต๊ะบ่ว่าง ตรงข้าม กสิกรบางขุนเทียน ลองเลยพี่น้อง มีน้ำเติมพร้อม พี่น้อง ตึ๊ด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 เฮีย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 ให้เบิ่งโซ่หลายบ่ได้พี่น้อง จวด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  เยี่ยมแล้ว หอม เดี๋ยว เอาโลดพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เริ่มต้นเจ้าเอาเจ้าพี่น้อง ในข้างกับไตเพิ่นย่านแล้วค่ะ เสียดายกระเทียมเจียวพี่น้อง ขอสดอีกคำหนึ่ง สองคำ สี่คำ คำหนึ่งสีนวลบ่เคยมี ถอยออก <laughs> ลุงจะร่วมปันมาแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมเป็นหมู่ติ๋มสีเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๋มสี นำแน่ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๋มสีนำนั่นแหละค่ะเด้อ บอกว่าเป็นความเลย ฝากส่องน้ำค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ